โปรดระวังกันให้ดีนะครับว่าการฝากเงินแต่ในธนาคารนะครับจะทำให้เราจนลงไม่รู้ตัวนะครับผมอยากจะบอกว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับหลายๆประเทศนะครับเราก็เรียกได้ว่าแทบทุกประเทศทั่วโลกเลยนะครับหรืออย่างเช่นในต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศในยุโรปต่างๆนะเรารู้ไหมครับว่าการฝากเงินนะครับเสียดอกเบี้ยนะบางประเทศนะครับเสียดอกเบี้ยด้วยนะครับอย่างเช่นสมมุติเราฝากเงินเป็น100 บาทเราอาจจะเสียดอกเบี้ย 0.25% นะครับหรือว่า25 สตางค์เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปนะครับการฝากเงินธนาคารผมว่ามันไม่ work อีกต่อไปนะครับถ้าวงเล็บไว้ก่อนนะว่าถ้ามันไม่ใช่สภาพคล่องในทางการเงินของเราที่เราต้องใช้จ่ายนะครับไม่ได้หมายความว่าให้เอาเงินทั้งหมดที่เรามีเข้าไปลงทุนทั้งหมดหรือเอาไปวางไว้ที่ไหนทั้งหมดนะครับเรายังคงต้องมีเงินสดไว้ส่วนหนึ่งนะครับแต่เราจะเก็บเป็นรูปของเงินสดเราจะเก็บเป็นรูปของเงินฝากอยู่ในธนาคารหรือเป็นรูปอะไรนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะ แต่ทีเนี้ยผมจะพูดถึงว่าไอ้เงินส่วนที่เหลือที่เราไม่ต้องใช้ในการใช้จ่ายครับ มันควรเอาไปวางให้ถูกที่ด้วยเหตุผลต่างๆเหล่านี้นะครับมาดูกันเลยนะครับเรื่องแรกคือเรื่องของเงินฝากเนาะ เราดูดอกเบี้ยเงินฝากไหมครับ ดอกเบี้ยนะครับ ซึ่งดอกเบี้ยเงินฝากปัจจุบันน่ะถูกไหมในประเทศไทยเราเนี่ยนะครับก็อยู่ประมาณ 0.25% ถูกไหมครับอันนี้เป็นแบบฝากแบบออมทรัพย์นะไม่ใช่ฝากประจำแต่ถ้าเป็นฝากประจำเนี่ยก็อยู่ประมาณ1ถึง 1.5% ถูกไหมที่เราได้ อันนี้ออมทรัพย์เนาะอันนี้ประจำนะครับหมายความว่าครับหมายความว่าทุกๆการฝากอย่างเช่นสมมุติเรามีเงินฝากอยู่100 บาทนะครับเราจะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ครับ 1% ก็คือ 1.5 บาทนะหรือ1.50 บาทนะครับและถ้าฝากออมทรัพย์เราจะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ครับ 0.25 บาทนะครับหรือ25 สตางค์อันนี้คือต่อปีนะครับไม่ใช่ต่อเดือนต่อวันนะต่อปีนะครับ เห็นไหมว่ามันน้อยขนาดไหนนะหลายคนจะบอกว่าเฮ้ยได้ 1.5 ได้ 1% เนี่ยถือว่าสูงมากแล้วผมบอกใช่ครับคือมันสูงในฐานะของการที่เป็นเงินฝาก นึกออกไหมแต่ทีนี้สิ่งที่ผมอยากให้ดูมากกว่าคือเรื่องของค่าครองชีพครับนี่คือสิ่งที่หลายคนอาจจะแบบคิดนะอาจจะรู้อยู่แล้วด้วยนะครับแต่บางคนก็อาจจะลืมเรื่องเหล่านี้ไปนะครับหรือบางคนอาจจะไม่ทราบเลยก็ได้นะครับมาดูกันครับผมยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันนะครับเอาเป็นค่าก๋วยเตี๋ยว 1 ชามนะครับ เราลองย้อนกลับไปดูนะครับเมื่อประมาณ5ปีที่แล้วหรือปี 2560 เนี่ยนะครับค่าก๋วยเตี๋ยวผมว่าแถวนั้นน่ะก็อยู่ประมาณชามนึงประมาณเท่าไหร่ประมาณสัก 40-50 บาทป่ะ50 บาทต่อชามถูกไหมครับ ปัจจุบันครับปี 2565 ผ่านมาทั้งหมดกี่ปีครับ5ปีเองนะคำถามคือค่าก๋วยเตี๋ยวชามละเท่าไหร่ครับผมว่าชามละ 40-50 เนี่ยหายากมากครับอาจจะมีอยู่นะแต่หายากมากส่วนใหญ่ก็ปรับขึ้นแล้วถูกไหมอ่ะโดย average นะครับอยู่ประมาณ60 บาทต่อชามถูกไหมครับไม่ต้องก็รวมทั้งหมดเลยนะค่าก๋วยเตี๋ยวโดยเฉลี่ยนะครับไม่ได้บอกเพราะว่าไม่มีร้านที่แบบต่ำกว่า60 บาทนะอาจจะมีบางร้านที่สูงกว่า60 บาทด้วยก็มีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นวันนี้คืออะไรครับ ส่วนต่างครับจาก50มาเป็น60ตรงนี้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับ10 บาทถูกปะ ในเวลากี่ปีครับ5ปีนะ ลองดูนะ10 บาทถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ10 บาทเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ50 บาทครับ คือเพิ่มขึ้นมาประมาณ 20% ถูกไหม 20% นะครับต่อ5 ปีนั่นเท่ากับปีหนึ่งค่าก๋วยเตี๋ยวเพิ่มขึ้นเฉลี่ยแล้วประมาณ 4% ต่อปี มองเห็นภาพอะไรไหมครับ นะ ค่าก๋วยเตี๋ยวเพิ่มขึ้น 4% ต่อปี แต่เงินของเราเพิ่มขึ้น 1.5% สมมติเราฝากประจำเลยนะหรือฝากออมทรัพย์แบบพวก e-saving ก็แล้วแต่นะครับนั่นหมายความว่าเรายังจนลงปีละ 2.5% ถูกปะถ้าทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ5 ปีเป็นไงครับก็ 12.5% แต่ถามว่ามากกว่านั้นไหมผมว่ามากกว่านี้เพราะอะไรเพราะว่าดอกเบี้ยเงินฝากมันไม่ค่อยขึ้นถูกปะแต่ค่าก๋วยเตี๋ยวค่าครองชีพต่างๆเพิ่มขึ้นทุกปีไหมครับเพิ่มตลอดเวลานั่นหมายความว่ายิ่งเราฝากเงินในธนาคารมากเท่าไหร่ นะครับเราไม่ได้เอาไปลงทุนเราไม่ได้เอาไปวางในสิ่งที่มันได้ผลตอบแทนมากกว่า 4% ต่อปีเนี่ย สุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ มูลค่าของเงิน ในธนาคารเราจากอย่างเช่นสมมติเราเคยมี1 ล้านในธนาคาร เคยซื้อก๋วยเตี๋ยวได้สมมุติเท่าไหร่ครับชามละ60 บาทสมมุติเนี้ยนะซื้อชามละ60 บาทนะครับ60 บาทต่อชาม เราจะซื้อได้ทั้งหมด1 ล้านกดเครื่องคิดเลขแป๊บนึงนะครับหาร60นะครับซื้อได้หมด 16,666 ชามครับ แต่พอเวลาผ่านไปสมมติค่าก๋วยเตี๋ยวขึ้นเป็น70 บาทต่อชาม นะครับเราไม่ได้เอาเงินไปทำอะไรถูกไหม คำถามคือ1 ล้าน หารคราวนี้1 ล้านหาร70นะครับ เท่ากับเราซื้อก๋วยเตี๋ยวได้น้อยลงนะครับเหลือ 14,285 ชาม หายไปเท่าไหร่ครับโอ้โห หายไป 2,000 กว่าชามอ่ะ 2,400 กว่าชามอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลครับว่าเราไม่ควรเอาเงินฝากไว้แต่ในธนาคารเพียงอย่างเดียว การที่เรามีเงินฝากในธนาคารส่วนหนึ่งโอเคครับเราต้องมีเหลือในสภาพคล่องอย่างยกตัวอย่างนะครับผมแนะนำว่าการที่เราจะมีสภาพคล่องเนี่ยเราคิดค่าใช้จ่ายเลยครับว่าสมมติวันนี้เรามีค่าใช้จ่ายต่อเดือนอยู่เดือนละ 50,000 สมมตินะ สมมติเรามีค่าใช้จ่ายต่อเดือนอยู่เดือนละ 50,000 นะครับ12 เดือนปีหนึ่งคือใช้ทั้งหมด 600,000 ถูกไหม เอาแบบว่าชัวร์ๆเลยนะ คูณไปเลยครับ5 ปี นะเท่ากับว่าเราเก็บเงินไว้ในธนาคารประมาณสัก3 ล้านพอ นอกนั้นเราควรเอาไปลงทุนละอันนี้คือแบบแม็กซิมัมแล้วนะแต่ว่าเราสามารถลดจำนวนปีลงมาได้นะครับอาจจะเหลือ1 ปี 2 ปีก็พอนะครับเป็นสภาพคล่องให้เราแบบใช้จ่ายได้แบบสบายๆนะครับถ้าเรายังมี income อยู่นะแต่ถ้าเราไม่มี income แล้วเราเกษียณแล้วผมแนะนำว่าอย่างน้อย5 ปีขึ้นซะด้วยซ้ำนะครับอยู่ที่ความสบายใจของเราแต่ละคนนะครับจะ5 ปีจะ10 ปีก็ได้นะครับเราก็การเงินก้อนนี้ไว้อาจจะไว้ในแบงค์ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่เงินส่วนอื่นเป็นไงครับ เราควรจะเอาไปหาที่วางเงินที่ทำให้มันเติบโตโดยคีย์สำคัญของเรื่องนี้ของคลิปนี้ที่ผมจะพูดถึงก็คือว่า เราต้องเอาเงินไปวางนะครับฟังให้ดีนะเอาเงินไปวางนะไม่ใช่เอาแรงเราไปใช้ในการหาเงินอีกนะครับเราทำให้ไอตัวเงินที่มันเคยอยู่ในบัญชีธนาคารเนี่ยครับ ปกติเราฝากธนาคารเนี่ยเราก็อยู่เฉยๆถูกไหมเราไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันมันก็ได้ดอกเบี้ยของมันเองเพราะฉะนั้นเราต้องทำลักษณะเดียวกันหมายความว่าเราต้องหาที่วางเงิน ในลักษณะเดียวกับธนาคารโดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งกับมันและมันก็สามารถโตด้วยตัวมันเองแต่ มันควรจะโตอย่างน้อยเท่าไหร่ครับ 4% ต่อ ปีถูกไหม 4% ต่อปีคือเท่าๆกับค่าครองชีพเราจะไม่จนลงแต่เรทที่ผมแนะนำนะควรอยู่ประมาณสักเอา 8-10% ต่อปีก็พอ นะครับไม่ต้องมากมายไปกว่านี้ก็ได้ แต่ถ้าเรามีความสามารถในการทำได้มากกว่านี้ก็ยิ่งดีครับมันจะทำให้เงินของเราโตขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ว่าสถานการณ์เศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรเงินของเราก็โตเวลของเราทั้งหมดนะครับทรัพย์สินของเราทั้งหมดก็โตขึ้นแบบนี้ถึงจะโอเคทีนี้สิ่งที่ผมอยากจะสื่อก็คือว่าการที่เราฝากเงินอยู่ในธนาคารในวันนี้เห็นไหมครับว่ามันทำให้เราจนลงได้ยังไงถูกปะ คำถามต่อมาก็คือว่าแล้วเราจะเอาเงินของเราเนี่ยไปวางไว้ที่ไหนดีนะครับก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้ต้องคุยกันอีกยาวนะแต่ผมให้เป็นโมเดลอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าการที่เราจะเอาเงินไปวางในแต่ละที่เนี่ยมันก็มี choice หลายอย่างมากนะครับ1อ่ะ ใครมีความรู้เรื่องอสังหาริมทรัพย์สนใจก็ไปอสังหาริมทรัพย์ได้นะครับซึ่งอสังหาริมทรัพย์แนะนำควรจะต้องเป็นลักษณะของค่าเช่านะครับคือการทำแบบ passive พูดง่ายๆว่าไอ้สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันควรจะต้องเป็นการอะไรที่เราไม่ลงแรงไปเพิ่มถูกไหมไม่งั้นมันก็ไม่ต่างอะไรกับการเราไปทำธุรกิจไปทำอะไรใช้เวลาของเราไปอยู่ดีนะครับมันจะเป็นรายได้หรือ income คนละประเภทกับการที่เราทำงานเอาเวลาของเราไปแลกวันนี้เราต้องการเอาเงินของเราไปแลกเงินไม่ใช่เอาเวลาของเราไปแลกเงินนึกภาพออกเนาะเพราะอะไรครับเพราะเวลาของเรามีจำกัดอยู่24ชั่วโมงไง ถูกไหมวันนี้มหาเศรษฐีทุกคนนะครับเขาก็มีเวลา24ชั่วโมงเท่าเราแหละแต่ประเด็นคือเขารู้จักวิธีการเอาเงินไปต่อเงินไม่ใช่เอาเวลาไปต่อเงินเพราะสุดท้ายเขารู้ว่าเวลามันมี24ชั่วโมงไง ทำได้เต็มที่เท่าไหร่ก็แค่24ชั่วโมงแต่มันต้องมีเวลาพักอีก8ชั่วโมงถูกไหมซึ่งเขาทำงานได้แค่เต็มที่คือวันหนึ่ง16ชั่วโมง คำถามคือแล้วทำไมเขาถึงรวยกว่าเราทั้งที่มีเวลาเท่ากันก็เพราะว่าเขารู้จักการไม่ใช้เวลาในการหาเงิน เห็นภาพไหมครับเขาใช้เงิน ไปหาเงินอีกทีหนึ่ง นะซึ่งการฝากเงินในบัญชีธนาคารก็เป็นรูปแบบหนึ่งในการทำแบบนั้นได้แต่วันนี้เนื่องจากผลตอบแทนมันต่ำไงครับมันได้แค่1ถึง 1.5% ถูกปะเราก็ต้องหา choice อื่นในการทำได้ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คืออสังหาริมทรัพย์นะครับหรือจะเป็นการสร้างธุรกิจที่มีระบบนะมีระบบเข้ามา support นะครับโดยที่เราสามารถ exit ออกจากธุรกิจได้คือพูดง่ายๆว่าเป็นธุรกิจที่เราไม่ต้องเอาตัวเราเข้าไปอยู่กับมันตลอดเวลาแต่มันก็ยังสามารถ auto running สร้างรายได้ให้กับเรากลับมาได้นะครับ มีอะไรอีกเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นนะครับในหุ้นปันผลก็ได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีมากๆนะครับแล้วผมมองว่าเป็นทางเลือกที่เป็น real passive income อย่างแท้จริงคือเราไม่ต้องยุ่งกับมันเลยหาหุ้นที่ดีซื้อแล้วถือยาวๆไปนะครับเราก็ได้ปันผลกลับมาละมีอะไรอีก มีในส่วนของ หุ้นกู้นะครับหรือตราสารหนี้นะครับแต่หุ้นกู้เนี่ยก็ต้องดูให้ดีนิดนึงเพราะว่าเวลาเราได้ดอกเบี้ยจากหุ้นกู้มานะครับหรือพวกตราสารหนี้เนี่ยเราต้องเสียภาษีนะครับอยู่ที่ 15% นะครับของตัวดอกเบี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะลดทอนลงมามากนะครับหุ้นกู้เนี่ยผมแนะนำว่าเราไม่ควรหา ตัวดอกเบี้ยหรือผลตอบแทนนะต่ำกว่าประมาณ 4.5% เหตุผลเพราะอะไรก็เพราะเรื่องเงินเฟ้อไงนะเรื่องค่าครองชีพที่มันสูงขึ้นเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นต้อง 4.5% อัพขึ้นไปเพราะเวลามันโดนหัก 15% แล้วเนี่ยนะครับ มันยังพอประมาณแบบ 3.8 อะไรเงี้ยคือพอๆกับ 4% อยู่นะครับถัดมามีอะไรอีกมีก็พวกเรื่องของค่าลิขสิทธิ์นะครับอันนี้เป็นทรัพย์สินทางปัญญาละพูดง่ายๆว่าอย่างเช่นการเขียนหนังสือการทำอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำครั้งเดียวแล้วมันสามารถผลิตแล้วขายได้ตลอดไปไอ้แบบเนี้ยก็ถือว่าเป็นรายได้อีกรูปแบบหนึ่งหรือว่าเราจะเป็นยูทูบเบอร์ก็ได้นะครับไปทำ YouTube ทำอะไรก็ได้นะครับซึ่งมันก็จะมี income เข้ามาในแต่ละทางนั้นเพราะฉะนั้น key ในวันนี้ที่ผมอยากจะสื่อก็คือว่าเราต้อง set goal นะครับตั้งเป้าหมายของเราว่าจะทำอย่างไรให้เงินของเราที่มันเคยนอนอยู่นิ่งๆเนี่ยสามารถเติบโตได้ประมาณเอาตัวเลขไปเลยแล้วกันเป้าหมายนะครับประมาณ 10% ต่อปีถ้าเราสามารถทำให้เงินของเราโตขึ้นอย่างน้อยๆนะครับปีละ 10% ต่อปีมันจะช่วยเป็นการการันตีได้ครับว่าเงินที่เรามีทั้งหมดทรัพย์สินที่เรามีทั้งหมดมันจะไม่ลดทอนลง โอเคไหมนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็อยากจะบอกพวกเราว่าการที่เราทำงานหาเงินอย่างเดียวมันไม่พอนะครับเรามีความจำเป็นสูงมากๆครับที่จะต้องศึกษาและมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องในด้านของการลงทุนด้วยไม่ว่าจะเป็นการลงทุนด้านอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่โฟกัสว่ามันควรจะต้องประมาณสัก 10% ต่อปีนะครับไม่ต้องไปถึง 20 30 50 หรือ 100% ต่อปีก็ได้นะครับขอให้เราโตขึ้นปีละ 10% ต่อปีเนี่ยผมว่ามันก็มากเพียงพอแล้วครับมันทำให้เราไม่จนลงแล้วก็มีผลตอบแทนส่วนต่างที่พอสมควรในระดับหนึ่งด้วยนะครับผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆใน century ถัดไปหรือในทศวรรษถัดไปเลยนะครับจริงๆมันสำคัญมานานแล้วแหละแต่ หลายคนไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับการลงทุนไงนึกออกไหมคิดว่าการลงทุนมันเป็นเรื่องยากการลงทุนเป็นเรื่องไกลตัวแต่ผมเชื่อว่าวันนี้นะครับด้วยเทคโนโลยีที่มันมากขึ้นนะครับข้อมูลต่างๆสื่อต่างๆมีเข้ามาถึงเรามากขึ้นนะครับเราสามารถ search YouTube search Google นะครับ search ใน Facebook ก็ยังได้เลยถูกป่ะทุกวันนี้เราสามารถหาข้อมูลดีๆเหล่านี้เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนได้มากมายมหาศาลนะครับเพราะฉะนั้นนะครับลองเอาไอเดียในคลิปนี้ไปปรับใช้นะครับแล้วก็อยากจะบอกพวกเรานะครับถ้าพวกเรารักใครนะครับมีคนที่เรารักอยู่นะครับแล้วเขาไม่เข้าใจเรื่องของการลงทุนไม่เข้าใจเรื่องของทำไมเขาต้องลงทุนอะไรแบบนี้นะครับลองแท็กเขาครับเข้ามาเลยแท็กเพื่อนๆเข้ามาเลยนะครับให้มาชมคลิปนี้กันนะครับผมเชื่อว่ามันอาจจะจุดประกายเขาเหล่านั้นนะครับทำให้เขาอยากจะลงทุนมากขึ้นผมบอกเลยนะครับว่าหลังจากนี้ไปอีก5ปี10ปี ใครก็แล้วแต่ที่ไม่ได้ลงทุนในอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นอสังหาธุรกิจหุ้นหุ้นกู้ หรือว่าการทำพวกค่าลิขสิทธิ์นะครับถ้าไม่ได้ทำสิ่งเหล่านี้ โอกาสที่เราจะชนะเงินเฟ้อโอกาสที่เงินในบัญชีธนาคารเราจะด้อยค่าลงโดยที่เราไม่รู้ตัวเนี่ยมีสูงมากๆนะครับก็อยากจะฝากคลิปนี้ไว้นะครับรักใครแท็กเลยครับ รับรองว่ามีประโยชน์อย่างแน่นอนครับสวัสดีครับ